สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปแชร์ประสบการณ์นะคะ เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับการนำขนมนะคะ ขนมเบเกอรี่ขนมเค้กของเราเนี่ยไปฝากขายนะคะ ตามสถานที่ต่างๆ จากประสบการณ์ตรงของเมย์เลยนะ เมย์เคยนำไปฝากขายที่โรงพยาบาล โรงเรียนสถานีขนส่งบขสอะค่ะนะคะบขสแต่ว่าเมย์ไม่ได้ไปฝากแบบบขสใหญ่นะ เป็นบขสที่เป็นแบบเล็กลงมาลองลงมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีร้านกาแฟนะคะ แล้วก็มี ร้านกาแฟก็มีทั้งแบบที่เป็นแบบร้านกาแฟสวยๆตามสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ที่เป็นแบบจุดพักจุดชมวิวอะไรพวกนั้นนะแล้วก็ ร้านอเมซอนอเมซอนก็เคยไปฝากอยู่สองสาขานะคะแต่จำสาขาไม่ได้แล้วนะคะก็เป็นสาขาในโคราชนี่แหละแล้วก็โรงเรียนอ่าเอถ้า น่าจะประมาณนี้ ถ้าหากว่านึกได้เดี๋ยวจะจะมาบอกเพิ่มนะจ๊ะ ที่แรกนะคะก็จะขอพูดถึงร้านกาแฟก่อนเลยละกัน เพราะน่าจะเป็นสถานที่ที่ทุกคนนึกถึงอันดับแรกๆสำหรับคนที่รู้สึกแบบอยากจะฝากขายของอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าร้านกาแฟหลายๆที่เขาก็จะไม่ได้แบบว่าขายไม่ได้ทำขนมเองแบบเหมือนประมาณว่าขายแค่เครื่องดื่มขนมก็คือรับเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ อย่างเช่น Amazon ถ้าเพื่อนๆมี รู้จัก Amazon ใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ย Amazon เนี่ยเขาก็จะขายแค่กาแฟขายแค่เครื่องดื่ม น้ำอ่าอะไรพวกนี้แต่ว่า ขนมอ่ะเขาจะรับ คนอื่นมาซึ่งสมมติว่าเราอ่ะเป็นร้านเบเกอรี่ที่อยู่แถวๆนั้นอ่ะเราสามารถที่จะเข้าไปติดต่อที่ Amazon ได้เลยว่าอยากจะนำขนมมาฝากขายนะคะได้เลยนะคะอ่ะโอเคสมมติว่าเราต้องการที่จะไปขายขนมที่ร้านกาแฟเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกของการเข้าไปติดต่อนะคะร้านกาแฟนะคะก็คือสมมติว่าเราจะแบ่งเป็นสองแบบนะก็คือแบบแรกก็คือรู้จักกันกับแบบที่สองก็คือไม่รู้จักกันอันดับแรกเลยเรามองหาคนที่เรารู้จักกันก่อนสมมติว่าเรามองเลยว่ามีใครที่เรารู้จักทำร้านกาแฟบ้างอะไรเงี้ยอ่าฮะถ้าหากว่าเรารู้จักเขาอ่ะ เป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยมันจะคุยกันง่ายกว่าคนที่ไม่รู้จักนะอ่ะถ้าเรารู้จักเราก็ต้องขอไปคุยกันก่อนว่าเขาสนใจจะรับขนมมาลงที่ร้านไหมอยากจะรับเป็นขนมแบบไหนเค้กครัวซองขนมปังคุกกี้ขนมเค้กได้นานอะไรก็แล้วแต่บาบานะคะ อ่ะฮะแล้วก็สมมติถ้าเป็นกรณีของคนที่ไม่รู้จักคนที่ไม่รู้จักเนี่ยเมย์แนะนำว่าให้เราแบบไป survey หาหาร้านก่อนไป survey ดูร้านอย่างตอนนั้นที่เมย์ไปนะเมย์ก็ไป survey ดูร้านว่าเฮ้ยร้านนี้น่าสนใจร้านนี้น่าสนใจแล้วก็เหมือนแบบเหมือนกับว่าเขาน่าจะ เออเขาเขาดู location เขาแบบน่าจะขายขนมประมาณไหนอะไรเงี้ยเคยแบบไปลองทานกาแฟ แล้วก็อาจจะไปแวบๆแยบๆถามถามเขามานิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะเมย์ก็จะอ่าเก็บเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับร้านที่ไม่รู้จักก็จะ list ไว้ว่าเอ้ยร้านนี้น่าสนใจเอ้ยร้านนี้แลดูแบบเขาทำขนมเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ ถ้าร้านที่ทำขนมเองมันก็จะตัดออกเลยนะคะแต่ถ้าร้านที่เออเขาก็รับขนมอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ mark ไว้อะไรเงี้ยอือฮึประมาณนั้นอ่ะเอ่อแล้วก็พอ ครั้งที่สองอ่ารอบสองคือรอบของการเป้าหมายมีเว็บมุ่งชนและรอบนี้คือการทำขนมตัวอย่างนะคะเมย์ก็จะทำขนมตัวอย่างหลายๆแบบเช่นเค้ก คุกกี้ขนมหลายๆแบบที่เราทำได้แล้วเราก็ทำเป็นอ่ะถ้ามีภาพมีอัลบั้มเป็นองค์ประกอบด้วยยิ่งดีนะคะเผื่อว่าเกิดเขาสนใจอยากจะได้อย่างอื่นเราจะได้แบบเฮ้ยมีอะไรมานำเสนอเขาได้ในทันทีอะไรเงี้ยนะคะนำขนมมาให้เขาชิมนะคะอย่างตอนที่เมย์เข้าไปที่ร้านอเมซอนทั้งสองสาขาเนี่ยเมย์ก็คือเอาขนมอะเข้าไปให้เขาชิมพร้อมแพ็กเกจเลยนะเราต้องมีแพ็กเกจแบบพร้อมขายให้เขาด้วยนะว่าเราจะใส่แพ็กเกจมาแบบนี้แล้วแพ็กเกจของขนมจะเป็นลักษณะนี้หน้าตาขนมแบบนี้มีขนมมาให้เขาชิมว่าเออ รสชาติขนมเป็นแบบนี้นะแล้วก็หน้าตาขนมเป็นแบบนี้ราคาเท่านี้อือฮึซึ่งการคุยราคาสมมุติว่าเราคุยเข้าไปคุยกับเขาแล้วเขาชิมขนมเขาโอเคเฮ้ยขนมอร่อยเขาสนใจจะรับเขาก็จะคุยเรื่องราคาราคาเราต้องมีราคาแบบราคาปลีกราคาส่ง อ่าซึ่งเราก็ให้ไปว่าเราจะส่งเขาในราคานี้เขาจะไปขายราคาปลีกเท่าไหร่เรื่องของเขาอืม แต่ว่าการจะได้รับเงินในแต่ละสาขาในแต่ละที่จะไม่เหมือนกันบางร้านก็คือจะประมาณว่า เราให้ของไป เขาให้เงินเรามาเลยทันทีอ่าบางร้านก็จะเป็นลักษณะว่าเราให้ของไปเขาก็คือขายหมดหรือขายของได้ แล้วเราค่อยมาเก็บเงิน รอบต่อไปอาจจะมาเก็บเงินแล้วเอาของมาเติมอย่างเงี้ยเขาก็จะมีลิสต์บอกว่าต้องเติมเท่าไหร่เอาของเอาเงินมา อ่ามาเก็บเงินวันนี้วันนี้วันนี้ก็จะมีแล้วแต่ร้านแล้วแต่ที่บางร้านก็จะแบบคุณก็มาเก็บเงินวันนี้วันนี้วันนี้แล้วก็ อ่าวันนี้วันนี้วันนี้เอาขนมมาเติมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีวันหมดอายุอะไรที่แน่นอนนู่นนี่นั่น แต่ละร้านก็จะคุยไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นการเตรียมขนมของเราไปคือต้องเตรียมขนมหน้าตาเตรียมขนมไปให้เขาชิมรสชาติผ่านไหมหน้าตาเป็นยังไงใส่แพคเกจจิ้งประมาณไหนในการ นำมาให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็จะขายแล้วก็จะขายเขาในราคาเท่าไหร่นะคะก็จะต้องมีราคาแบบนี้ บางร้าน เขาก็จะซื้อขาดแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยซื้อขาดส่วนใหญ่ก็คือจะประมาณว่าซื้อในลักษณะที่ขอเปลี่ยนของได้ในกรณีที่สินค้าเสียหายสินค้า บูดเน่าเสียอะไรนู่นนี่นั่นก็จะมี เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวันหมดอายุให้กับขนมด้วยแล้วก็พอถึงกำหนดวันหมดอายุแล้วขนมไม่หมด เราต้องมารับเปลี่ยนคืนแล้วนำของใหม่มาให้เขานะคะเพราะฉะนั้นการคิด ราคาขนมที่จะส่งให้เขาเนี่ยต้องเป็นราคาที่ คิดเผื่อเนี่ยกรณีที่ขนมเราขายไม่ออกหรือขนมเราเสียหายด้วยนะคะไม่งั้นก็คือตรงนั้นก็คือจะเป็นต้นทุนที่เราเสียไปโดยใช้ เสียไปแบบเฉยๆเลยอ่ะอืมตรงนี้ก็เป็นข้อเสียของการฝากร้านแบบนี้เหมือนกันนะอือฮึ โอเคนะคะ ต่อไป อ่าสำหรับกรณีที่เป็นฝากขายในโรงพยาบาล โรงเรียน หรือแบบสถานที่หน่วยงานแนวแนวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ราชการหรือเอกชนอะไรใดๆก็แล้วแต่นะ เอาแบบประสบการณ์จากเท่าที่เมย์เคยเจอมานะคะ ก็จะเจออยู่สามแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือ อ่า เป็นบุคลากรในนั้น บางที่เนี่ยเขาจะให้เฉพาะบุคลากรของเขาเท่านั้นห้ามคนนอกเลย แต่บางที่ก็คือว่าเป็น อ่า เป็นญาติพี่น้องของบุคลากรก็ได้อนุโลมได้อะไรอย่างนี้นะคะ เป็น เป็นเคสเคสเป็นกรณีไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อย่างลักษณะของเมย์เนี่ย เมย์ก็จะเป็นแบบฝากขายในแบบแรกก็คือแบบบุคลากร ด้วยความที่พี่เมย์เขาอยากช่วยนี่แหละ เขาก็เลยใจดีว่านำขนมเมย์น่ะไป ไปฝากขายให้ ซึ่ง พี่เขาก็เหมือนมารับเมย์อีกทีหนึ่งไปฝากขาย แต่จริงๆแล้วความจริงแล้วเขาก็ต้องควรจะต้องเอากำไรใช่ป่ะ แต่ว่าเขาใจดีไง เขาก็เหมือนแบบช่วยเราเฉยๆ ก็คือเหมือนเขาเอาไปขายให้โดยที่เขาไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดกำไรอะไรใดๆกับเรา แค่อยาก อยากทำ อยากช่วยอะไรเงี้ย อ่าฮะ ประมาณนั้น อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ อ่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือประมูลค่ะ อ่ะ เคยเจอในแนวนี้เหมือนกันประมูลนะคะ ก็คือข้อที่สองเนี่ยจะเป็น ประมูลเนี่ยไม่เคยเห็นสองแบบ สองแบบก็คือแบบที่หนึ่งก็คือจะเป็นแบบว่าเหมือนเขามีเป็นแบบศูนย์อาหาร แล้วก็มันจะเป็นห้องเป็นล็อกๆที่ให้เราไปขาย แต่เราต้องไปขายเองแบบเนี้ยนะคะ ก็อาจจะไปขายข้าวขายน้ำขายขนมอะไรก็แล้วแต่นะนั่นจะเป็นแบบเหมือนเราไปขายเอง กับประมูลอีกแบบนึงคือว่าเหมือนว่าเขาอาจจะอ่าเป็นเขามีสหกรณ์ที่มีแผงข้างในเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เหมือนกับเขาก็จะประมูลว่าล็อกเนี้ยเบอร์เนี้ยของคุณแถวเนี้ยแถวนี้ถึงแถวเนี้ยของคุณแถวนี้ถึงแถวเนี้ยของคุณ ถ้าคุณได้ตรงเนี้ยคุณก็สามารถนำสินค้าของคุณมาวางได้ในล็อกเนี้ย ที่เขา แบบแบ่งเอาไว้ให้อะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เออ เอ่อ อันนี้คือแบบที่สอง ที่เมย์เคยเจอ และแบบที่สามก็คือว่า ไม่ต้องไม่ต้องเป็นบุคลากร ไม่ต้องประมูล ไม่ต้องอะไรใดๆ จะเป็นลักษณะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนประมาณว่า เขามีที่ว่าง อะไรเงี้ย เหลืออะไรเงี้ย มีแผงเหลือ มีที่ว่างเหลือเหลืออะไรเงี้ย แล้วเขาก็เปิดรับ ประกาศเปิดรับ อ่า ว่าใครอยากจะเข้ามาขาย ก็เข้ามาได้เลย แต่ว่าเขาก็จะเหมือนเก็บเป็นค่าเช่า อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าหากว่าเป็นลักษณะแบบที่สามเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบพวก อ่า โรงพยาบาลที่ทำตลาดนัด อืม ทำตลาดนัดแต่ละที่เนี่ยก็คือว่า เขาก็จะเหมือนให้แม่ค้าเขาไปขาย เหมือนไปแม่ค้าตลาดนัดไปขายของตลาดนัดภายในนั้น ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนทางโรงพยาบาลก็จะได้ค่าเช่า เช่าเช่าที่เช่าแผงอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งแบบเนี้ยเขาก็จะรับแต่ว่าเหมือนประมาณว่าเขาก็จะรับแบบจำนวนจำกัดอะไม่ได้แบบรับแบบใครก็ได้มาอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเหมือนแบบว่าถ้ามันเต็มเขาก็ไม่รับเขาก็ปิดประมาณนั้นก็คือเท่าที่เมย์เคยเจอสำหรับสถานที่แนวแนวนี้ก็จะมีอยู่สามแบบเท่าที่เคยเจอนะ แล้วก็ที่ต่อไปที่เมย์จะมาพูดถึงก็คือร้านอาหารแล้วก็สถานีขนส่ง ร้านอาหารเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นร้านอาหารแบบที่ ไม่ได้ตั้งใจจะไปฝากขายเลยนะจ๊ะไปกินข้าวไปกินข้าวแล้วก็เห็นเขาอ่ะจะมีเป็นแบบ เป็น แบบเป็นชั้นๆอ่ะเป็นชั้นๆโชว์แล้วก็มีขนมโชว์โชว์อะไรเงี้ย เออแล้วก็เราก็ถามว่าแบบเฮ้ยขนม ทำเองเหรอคะอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้ทำเขารับมาอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยก็เลยถามเขาว่าสนใจจะรับขนมหนูมาวางไหมอะไรเงี้ยเออก็คือร้านนั้นอ่ะเขาก็เลยบอกว่าเอาก็เอามาลองดูอะไรเงี้ยอือก็คือเอามาให้เขาชิมเขาโอเคก็เอามาวางแค่นั้นเขาจะเหมือนประมาณแต่ว่าร้านอาหารที่เมย์เคยไปเนี่ยจะเป็นร้านอาหารใหญ่หน่อยนะเป็นร้านข้าวอ่ะที่ใหญ่นิดนึงอ่ะแล้วก็จะมีเป็นชั้นวางขนมที่แบบเออเหมือนขายขนมด้วยอะไรเงี้ยแต่เอาขนมไปฝากเขาขายเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเหมือนเขาเหมือนเขาขายล็อกให้เราเลยว่าล็อกเนี่ยของคุณอ่ะคุณจะเอาอะไรมาวางก็ได้ฉันขายล็อกให้คุณเฮ้ยบางร้านนะมันทำแบบนี้มันมี ถ้าหากว่าเรารู้จัก อันเนี้ยเมย์รู้ด้วยการที่ตัวเอง ไปกินข้าวแล้วก็เจอเจอแล้วก็ถามแค่นั้นเลยไม่มีอะไรแล้วก็ได้ลงขนมขายเฉยอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาขายล็อกให้ว่าเออล็อกเนี้ยเหมือนให้เราเช่าอ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปแล้วคุณก็เอาอะไรมาวางวางวางได้เลยจะขายอะไรก็ขายวางได้เลยเต็มที่ตามสบายแล้วก็จ่ายเงินค่าล็อกให้เขาแล้วก็เอ่อ เอาขนมมาตั้ง มาเปลี่ยนให้อะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะคะเหมือนเรามาจัดการดูแลเองเหมือนแบบมาตั้งมาเปลี่ยนของก็ลงว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็จะให้เงินเราแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะไม่ได้เอาค่าขนมจากเราเขาจะเอาเป็น ค่าล็อกเหมือนค่าล็อกซื้อล็อกเขาอะไรเงี้ยอ่ะฮะก็เมย์ไม่รู้ว่ามันมีร้านที่ทำแนวๆนี้เยอะไหมแต่ว่าพอดีว่าเมย์เจอด้วยความแบบช่วงที่ไปหาร้านกาแฟเพื่อที่จะฝากขายแหละเพราะฉะนั้นก็คือเป้าหมายมีแบบพุ่งชนนะคะเพื่อนๆอารมณ์แบบจะไปกินข้าวไปกินร้านไปกินกาแฟไปกินร้านไหนถามเขาโลด ถามแล้วถ้าเกิดแบบเขาสนใจอ่ะ เออสมมติว่ารอบแรกถามแล้วคุยกันสนิทเขาสนใจก็ มันอาจจะฟุกได้ไปวางของขายตามที่ต่างๆได้แบบงงๆนะอือร้านขายของชำเมย์ก็เคยไปฝากขายมาแล้วด้วยความที่ไปซื้อของเขาแล้วก็เห็นเขาขายของเยอะแล้วก็ถามว่าเอ้าพี่มีขนมขายเยอะมากเลยเออ อันนี้แบบสั่งมาจากไหนสนใจขนมหนูไหมอะไรเงี้ยก็ก็ได้ก็ทำมาแล้วอะไรเงี้ยอือมันก็จะแบบเฮ้ยนิดๆหน่อยๆบางทีแบบ ขับรถผ่านระหว่างทางอะไรเงี้ย ก็คือขับรถผ่านระหว่างทางเธอก็ได้แบบหย่อนแปะนี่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 อะไรเงี้ยเมย์ก็คือเมื่อก่อนมันจะใช้วิธีนั้น คือทำขนมหยอดหยอดหย่อนหย่อนหย่อนตามร้านต่างๆ ระหว่างทางอะไรเงี้ยก็คือประมาณนั้นเลย ส่วนสถานีขนส่ง สถานีขนส่งก็คือ จะคล้ายๆกับ โรงพยาบาลโรงโรงพยาบาลกับพวกไอ้โรงไอ้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ก็จะเป็นลักษณะ อ่าเป็นลักษณะแบบประมูล แต่เหมือนกับประมาณว่าเราจะต้องรู้จักกับคนข้างใน เพราะว่าเขาก็จะมีช่วงเวลาที่จะแบบให้ประมูลเข้าไปขายของข้างในได้อะไรเงี้ย แต่ว่าจะบอกว่าสถานีขนส่งเป็นสถานที่ที่เข้ายากมาก เข้าไปขายของในนั้นยากมาก แต่ว่าถ้าคุณได้เข้าไปวางของขาย เห็นนึกออกไหมสถานีขนส่งที่มันจะมีแบบร้านที่แบบขายของฝาก เฮ้ยถ้าหากว่าเข้าไปในนั้นได้ขายดีมากขายดีมากๆแม้แม้ว่าคุณจะได้ลงแค่สาขาเดียวก็ตาม จริงๆ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าการฝากขายของในที่ใดๆก็แล้วแต่ connection สำคัญที่สุด connection สำคัญมาก ถ้าเรารู้จักคนเยอะ นะ เราพูดจาดีมีมารยาทขนมของเราอร่อย แล้วเราทำขนมได้หลากหลาย มีตัวเลือกเยอะเนี่ย ก็จะบอกว่าเราก็จะสามารถหาที่วางขายได้เยอะนะ อีกนิดนึง เมย์เคยฝากขายขนมในโรงงานด้วยนะคะ เป็นขนมปัง พอดีว่ารู้จักกับพี่คนนึง เขา เขามาจีบแหละ อืม แต่เราก็ใช้ความนั่นแหละ อืม ให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็คือ ก็เลยฝากขนมพี่เขาให้เอาไปขายที่โรงงาน แล้วเขาก็เอาไปขายให้ด้วยเว้ย เข้าใจดีเลย เออ ก็คือเขาอะเอาไปฝากแม่ค้าที่เป็นขายขับขายข้าวอะในโรงงานขาย อันนี้ก็เป็นอีก ทางหนึ่งที่ จะหาเงินให้เพื่อนได้เช่นกัน ก็คือสาวโรงงาน จะบอกว่าสาวโรงงานคือ ซื้อของดีมากนะ เอ่อเมย์นอกจากพี่คนนี้ ฝากพี่คนนี้ขายขนมปังแล้วเนี่ย ก็ยังเคยมีน้องๆที่เป็นสาวโรงงานนะมารับขนมของเมย์ไปขาย เราก็จะมีตั้งราคาที่แบบไม่แพงมาก แล้วก็น้องเขาก็จะมารับเรา แล้วจะบอกว่าเวลาที่เขามาเปิดออเดอร์ เปิดออเดอร์ในโรงงานแล้วมารับขนมเราทีเนี่ย โอ้โห สั่งเรามหาศาลนะจ๊ะ จะบอกให้ยิ่งโรงงาน ยิ่งถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆนะ อื้อหือ ทำทีไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะฉะนั้นโรงงานเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ถ้ารู้จักคนข้างในนะ นำเสนอเลย อืม สมมุติว่ามีเพื่อนทำงานอยู่ในโรงงาน ลองถามเขาดู สนใจจะเอาขนมเราไปขายในโรงงานไหม ให้เขาเปิดออเดอร์แล้วก็มาสั่งขนมกับเรา ต้องบอกว่าสาวโรงงานอะ ซื้อของดีนะ อืม ซื้อของดี เคยไป เมย์เคยไปตั้งแผงขายของหน้าโรงงานอะ โอ้โห วินาทีชุลมุนขายยังไงให้ทันก่อนเออ แล้วก็ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ไม่ได้ไปไปขายเองหน้าโรงงานนะแล้วแบบเราจะไปฝากเพื่อนฝากฝากเพื่อนฝากคนรู้จักขายในโรงงานอย่างเงี้ยอืมอันนี้ก็เป็นอีกนอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะคะต้องบอกก่อนว่าสาวโรงงานซื้อของดีมากจริงอันนี้แบบ confirm จาก ส่วนตัวเลยนะคะอันนี้ส่วนตัวเลยมากๆแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จักใครเลยไม่มี connection อะไรใดๆเลยแล้วก็ ขี้อายไม่กล้าแบบเข้าไปถามไม่กล้าแบบเข้าไปถามใครอะไรใดๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่อยากทำขนมไปฝากขายทำยังไงดีคะอืม ถ้าเจอถ้าเป็นกรณีแบบแบบนี้นะคะก็จะมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งเมย์ก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ขี้อายเนาะ ก็คือเข้าไปดูตามเพจนะคะมันก็จะมีแบบพวกเพจหางานอะไรอย่างเงี้ยเพจเบเกอรี่เพจขนมเบเกอรี่ อ่าตามที่ต่างๆอ่ะแบบประมาณว่าอย่างเพจขนมเบเกอรี่อย่างอย่างเบเกอรี่โซซตี้ที่เป็นแบบเพจดังๆอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่าตรงนั้นมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นแบบระดับประเทศมันอาจจะแบบจุดที่เขาต้องการอาจจะเป็นแบบอยู่ไกลอาจจะแบบว่าสมมุติว่าที่เขาอยากได้ขนมมันอยู่รังสิตแต่ฉันอยู่สกลนครอะไรเงี้ยสมมตินะคะเอออะไรเงี้ยอย่างของเมย์อย่างเงี้ยเมย์ไปอยู่สีคิ้วใช่ไหมก็เมย์ก็เข้าไปในเพจแบบพวกเพจสีคิ้วเพจหางานเพจอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบมีบ่อยอยู่เห็นบ่อยอยู่ที่จะมีแบบเข้ามาแบบเออ
อยากได้คนทำขนมไปแจกโรงทานอยากได้คนทำคัพเค้กอ่าวันเกิดไปแจกเด็กๆที่โรงเรียนอยากได้ เอ่ออยากได้คนทำขนมมาลงร้านกาแฟเปิดใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีพอเวลามีพวกแนวๆนี้โพสต์เข้ามานะ เราก็รู้อยู่แล้วนี่อ่าเราอยู่บ้านนี้สมมติว่าเราอยู่สีคิ้วใช่ไหมแล้วก็เขาโพสต์อ่ะคนโพสต์เขาก็ต้องอยู่สีคิ้วป่ะเออมันก็นัดรับนัดเจอกันได้ง่ายๆอยู่ใกล้ๆแล้วก็ทักเข้าไปในเฟซในเพจของเขาแล้วก็นำเสนอสิ่งที่เราอยากจะขายได้เลยแบบนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ ขี้อายไม่กล้าไปถามตรงๆไม่กล้าไปถามที่ร้านโดยตรงหรือว่า ไม่ได้รู้จักใครอะไรเงี้ยนะคะแบบนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไหมนะแต่ว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเมย์มาขอพูดสรุปเลยละกันนะคะว่าขั้นตอนการนำขนมไปฝากขายตามสถานที่ต่างๆอันดับแรกคือหาข้อมูลค่ะหาข้อมูลว่าสถานที่นั้นที่เราจะไปขายคือที่ไหนอ่าเขาต้องการขนมลักษณะไหนขนมแบบไหนราคาประมาณไหนที่อ่าเป็นอยู่ในเรทที่ ลูกค้าของเขาสามารถจ่ายได้นะอย่างโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ยก็จะต้องถูกหน่อยแต่ถ้าหากว่าเป็นร้านกาแฟอะไรเงี้ยก็อาจจะแพงขึ้นไปอีกนิดนึงได้แล้วก็ พอเรา survey ได้แล้วเราได้ร้านที่ต้องการแล้วอ่ะฮะเรารู้แล้วว่าเขาต้องการขนมแบบไหนมาดูความสามารถของเราค่ะว่าเราจะทำขนมแบบนั้นออกมาให้ได้คุณภาพเหมือนเดิม ตลอดไปหรือเปล่าอือฮึเราต้องรักษาคุณภาพของเราด้วยเพราะว่าถ้าหากว่าคุณภาพของเรา drop ลงเขาก็เลิกรับเราได้เหมือนกันนะอือฮึเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเราทำอะไรได้บ้างขนมของเราคุณภาพคงที่ไหมอ่ะฮะต้นทุนที่เราลงไปเราจะได้กำไรสมน้ำสมเนื้อไหมนะคะอือฮึก็คือว่าอยากทำอะไรไปขายก็ไม่ใช่ว่าเขาจะรับทุกอย่างนะอือฮึแต่ละที่เขาก็รับไม่เหมือนกันเนาะ หนึ่ง survey ข้อมูลเรียบร้อยแล้วสอง อยู่ที่ความสามารถของเราแล้วนะช่วงที่เมย์ฝากเนี่ยเมย์ฝากหลายๆที่แต่ละที่ก็จะรับไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเมย์ก็ต้องแบบเคลียร์ตารางตัวเองแบบหนักหน่วงมากต้องบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่หัวหมุนที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยทำขนมมาสนุกดีค่ะแต่ต้องยอมรับว่าเหนื่อยมากเงินเข้าเยอะมากแต่เหนื่อยมากสุดท้ายก็ก็เลิกทำไปนะคะตอนนี้ก็มีมีมีฝากมีฝากขายอยู่เหมือนกันร้านพี่ชายตัวเองนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้บ่อยเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณว่าเราแวะไปเที่ยวแล้วพี่เขาก็รู้ว่าเอ้ยฉันเธอจะแวะมาใช่ไหมอะไรเงี้ยเธอจะเข้ากรุงเทพมาใช่ไหมแวะแวะเอาขนมมาฝากขายที่ร้านสี่อะไรเงี้ยก็อาจจะเอาขนมไปฝากเขาบ้างเป็น ได้ค่าน้ำมันให้หลานว่างั้นเถอะอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างยังมีบ้างอยู่นะคะแต่ก็ไม่ได้แบบ ทำแบบหนักหน่วงเท่าเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะอย่างเมื่อก่อนนี่คือทำเยอะมากโอ้ย เหนื่อยนะแต่สนุกอืมนิดนึงอันนี้นึงเรื่องเกี่ยวกับการฝากขายที่ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะจะก็น่าจะมีคนสงสัยเหมือนกันว่าอ่าแล้วเราควรที่จะขายขาดเลยดีไหมอะไรเงี้ยนะคะต้องบอกว่า บางที่ก็คุยกับเขาได้นะบางที่ก็คุยได้ว่าขอขายขาดเลยไม่รับเปลี่ยนไม่รับอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าแนวฝากขายไม่ค่อยน้อยมากที่จะ ขายขาดส่วนใหญ่เขาจะเป็นลักษณะว่าขอเปลี่ยนคืน สมมติสินค้าเสียหายต้องมีเปลี่ยนให้เขา อ่าสินค้าหมดอายุต้องมีเปลี่ยนให้เขาอ่าแล้วก็เรื่องของการได้เงิน แต่ละร้านจะเป็นระบบไม่เหมือนกันบางร้านก็คือจ่ายเลยบางร้านก็คือจะเป็นระบบแบบเหมือนเบิกจ่ายขายได้แล้วเราก็คือค่อยได้ตังค์ แล้วก็นำขนมมาเติมเท่าไหร่ก็คือค่อยมาเติมยอดนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคุยกับ ทางเจ้าของร้านหรือคนที่เราไปฝากขายให้เคลียร์นะคะว่าระบบการจ่ายเงินของเขาเป็นแบบไหนแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆงงตรงไหนหรือว่าสนใจตรงไหนที่เมย์แบบอาจจะพูดตกหล่นไปก็ทักมาถามได้เดี๋ยวจะถ้าหากว่าเห็นคำถามก็จะพิมพ์ตอบให้บางทีถ้าคำถามมันไม่เด้งเมย์ไม่เห็นเมย์อาจจะไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะคะ
ต้องบอกว่า
ถ้าขาดบุคคลเหล่านี้ไป คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นเมย์ต้องขอขอบคุณพี่อาร์ม ที่ช่วยผลักดันเมย์นะคะ พี่โอ พี่ออฟ พี่นุช ที่ช่วย เหลือเมย์ มากๆเลยนะคะ อมขอบคุณร้านค้าทุกๆร้านนะคะ ไม่ ที่เมย์ไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วกันนะ แต่ว่า เอาเป็นว่าเมย์ขอบคุณทุกๆร้านทุกๆคนที่รับขนมของเมย์ไป วางขายไปฝากขายนะคะ มันก็ทำให้เมย์มีประสบการณ์ มาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะคะ ซึ่งจริงๆข้อมูลต่างๆอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเนาะอือฮึก็และแต่ละที่เนี่ยก็จะมีระบบระเบียบแบบแผนที่แตกต่างกันไปนะคะ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็ต้องไปหาข้อมูลกันเองเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง อาจจะเอาข้อมูลของเมย์ไปเป็นไกด์บ้างในบางส่วนได้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย และยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย